ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงแถวถัดไปนะคะ แถวถัดไปตรงนี้นะคะเราจะขึ้นจากตรงนี้เราจะเริ่มตรงนี้ขึ้นมาจะเป็นช่วงไหล่ ขึ้นมาหาตรงไหล่ตรงลำคอตรงคอนะคะ โดยตัวนี้ที่เราจะถัก มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ ค่ะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ใกล้ๆอันนี้ เราจะเชื่อมต่อ ตรงนี้นะคะเราจะเชื่อมต่อตรงที่เป็นมุม ตรงมุมตรงนี้ค่ะ1 1แล้วก็2 3ที่เป็นโซ่5แล้วก็ตรงนี้ค่ะมุมที่4ทั้งหมด4นะคะ อันนี้ถักขึ้นลายมาแล้ว เดี๋ยวจะถักลงไปในตรงนี้5หลักก่อนนะคะ1 5หลักแล้วก็ตามด้วยโซ่2นะคะ จากนั้นเราจะมาตรงที่ตรงมุมตรงนี้ นี่ค่ะ จะขอแทงเข็มลงไปตรงกลางตรงมุมนี้นะคะ ที่เป็นตรงกลาง แบบนี้ค่ะ ตรงที่เขาเชื่อมหากันแล้วแทงลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็รวบ ตามด้วยอีกโซ่2ค่ะ โซ่2เสร็จเราจะมาถักฝั่งด้านนี้อีก5หลักที่เหลือ2 3 4 5จากนั้นเราก็ x ลงในช่องถัดไปค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงมุมตรงที่เราเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ นี่สังเกตดูเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะมาเชื่อม ถัดไปนะคะ ก็โซ่2เอาตรงหลังประกบกันแบบนี้นะคะเราก็มาตรง นี่ค่ะ ตรงที่ชี้จุดให้เพื่อนๆดูตอนแรกนะคะ ตรงนี้โซ่2แล้วก็มาเชื่อมฝั่งด้านนี้ตามด้วยโซ่2อีกค่ะแล้วเราก็มาเชื่อมฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็มาเชื่อมฝั่งนี้ค่ะ จากนั้นลงตรงนี้5หลัก 1 2 3 4 5หลัก แล้วก็โซ่2เราจะมาเชื่อมตรง จุดสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงนี้ แล้วก็โซ่2แล้วก็มา5หลักที่เหลือฝั่งนี้นะคะ5หลักที่เหลือแล้วก็มา x ใน ช่องถัดไป เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือตรงที่เราเชื่อมต่อ นี่ค่ะนี่คือจุดแรก เชื่อมต่อตรงนี้แล้วก็มา1 2 2 3แล้วก็4ตรงนี้นะคะ ท่านเพื่อนรู้ตรงไหนที่เป็นตรงที่เชื่อมต่อแล้วจะง่าย นี่ค่ะตรงนี้มันจะได้เป็นแบบนี้จากนั้นที่เหลือก็ถักวนมา โดยรอบแบบปกติเลยนะคะเพราะว่าเราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะกลีบถัดไปนะคะ อันนี้เราก็ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ถัดไปเราจะถัก ตรงนี้กับตรงนี้นะคะที่เป็นตรงนี้ มาแบบนี้ การเชื่อมต่อเราจะเชื่อมต่อ1 2 3ตรงโซ่5แล้วก็4ตรงนี้นะคะทั้งหมด อันนี้ก็ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจะขึ้นเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าขอให้พอดีกับตรงที่เราต่อตรงนี้นะคะ อันนี้หลังจากที่ขึ้นมา5หลักตรงนี้แล้ว5หลักตรงนี้เสร็จ ตามด้วยโซ่2ค่ะโซ่2ตรงนี้เสร็จเราเริ่มที่จุดแรกเลยค่ะ หันหลังประกบกันแบบนี้นะคะ แทงลงไปเลยค่ะ ก็จะเป็นโซ่3แล้วก็โซ่4โซ่5พอดีนะคะ แล้วจะข้ามมาฝั่งนี้ ขึ้นไป5หลัก 1 2 3 4 5แล้วก็ x จากนั้นก็โซ่2ค่ะแล้วเราจะมาเชื่อมกับฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังประกบกันเชื่อมตรง โซ่5ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยโซ่1โซ่2แล้วก็มาฝั่งด้านนี้นะคะ x แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วเราจะมาเชื่อมฝั่งด้านนี้จุดที่3ตรงที่เป็นโซ่5แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่1โซ่2แล้วเรามา x ตรงฝั่งด้านนี้ นี่ค่ะตอนนี้เราเชื่อมครบทั้งหมด3จุดต่อไปเราจะไปจุดสุดท้ายก็ ขึ้น5หลักก่อนนะคะ1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็ตามด้วยโซ่2นะคะ โซ่2เราจะมาตรงฝั่งด้านนี้ค่ะนี่ค่ะจุดสุดท้ายจุดที่4แล้วก็ตามด้วยโซ่2แล้วก็มา5หลักที่เหลือตรงนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ x เลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เราเชื่อมต่อครบหมดแล้วทั้งหมด ค่ะ1 2 3 4จุดที่เหลือนะคะถักวนมาโดยรอบปกติได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ว่าการเชื่อมต่อเสร็จนะคะนี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ วิธีการต่อดอกมันต่อได้หลายวิธีนะคะแต่ของคนถักจะถนัดที่จะต่อขึ้นมาแบบนี้ สองฝั่งก่อนนะคะ ช่วงลำตัวค่อยต่อไปทีหลังแล้วก็แขนค่อยต่อไปทีหลัง ที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ ค่ะดอกถัดไปนะคะคนถักก็ได้ขึ้นดอกถัดไปแล้วนะคะหลังจากที่ถักจนเสร็จแล้วนะคะ จะมาถึงแถวถัดไปตัวนี้จะขึ้น5หลัก ตามด้วยโซ่2การถักตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้คือ1จุด2 3ที่จะเป็นโซ่5ตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็4เหมือนเดิมค่ะ การถักก็เอาด้านหลังมาประกบกันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็ถักปกติแล้วก็โซ่2จากนั้นก็มาลง5หลักตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5หลักค่ะจากนั้นก็ x ลงในช่องนะคะ ตามด้วยโซ่2ค่ะ โซ่2เราจะมาตรงฝั่งด้านนี้นะคะ ที่เป็นโซ่5ตรงนี้ก็ x แล้วก็โซ่1โซ่2แล้วเรามา x ตรงฝั่งนี้นะคะ ค่ะแล้วก็โซ่2ได้2จุดแล้วนะคะจะไปจุดที่3 โซ่2แล้วก็มา x ฝั่งนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ลงตรงช่องนี้5หลักนะคะ1 2 3 4 5หลักแล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็โซ่2นะคะ แล้วก็มาจุดสุดท้ายค่ะจุดที่5ตรงนี้นะคะเชื่อมต่อเลยค่ะ แล้วก็โซ่2จากนั้นเราก็มาฝั่งนี้5หลักค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ x ค่ะ ค่ะหลักนี้ก็เสร็จไปแล้ว ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะถักทั้งหมดนับจากตรงนี้นะคะเป็นดอกแรก1 2 3 4 5จะถักทั้งหมด5นะคะ ทั้งหมด5ดอกเพื่อที่จะเชื่อมต่อมา ตรงด้านหลังตรงนี้ตอนนี้เราก็ถักตรงนี้ไปได้3แล้วนะคะที่เหลือสามารถถักวนมาได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามา ถักดอกที่4กันนะคะตรงแขนเราใช้ทั้งหมด5นะคะตอนนี้ได้1 2 3และดอกที่4ดอกที่4ก็เหมือนเดิมค่ะต่อเหมือนตัวนี้เลยนะคะทั้งหมด4จุดเหมือนเดิม อันนี้คนถักก็ขึ้นมา5หลักตรงนี้นะคะ ค่ะที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ก็ลงตรงนี้ไป5หลัก อันนี้คือถักจุดที่1แล้วก็ x ค่ะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ไปจุดที่2นะคะ มาตรงจุดที่2มา x ตรงจุดที่2แล้วก็มา x ตรงจุดที่3นะคะ ค่ะแล้วก็ลงตรงนี้5หลัก ตัวนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ3 4 5โซ่2ค่ะ จากนั้นก็มาจุดสุดท้ายจุดที่4แล้วก็ลง5หลัก แล้วก็มา x นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ เหมือนเดิมอะค่ะ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนมาได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะ เป็น ดอกที่5นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ดอกที่5สุดท้าย ที่จริงตรงนี้เรา จะต่อตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเราต่อไปต่อจุดที่1แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ลง5หลัก ก็มา x ลง โซ่2แล้วเรามาตรงเชื่อมต่อจุดที่2มาเชื่อมต่อตรงจุดที่3นี้ได้3จุดนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็ลง5หลักมันจะเป็นจุดที่4มาจุดสุดท้ายค่ะ แล้วก็มา x อันนี้เราเชื่อมต่อตรงนี้ครบทั้งหมด4จุดที่จริงมันยังไม่จบนะคะเราจะต้องเชื่อม อีกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราจะทำการ อันนี้1 2ดอกที่3ตัวนี้จะพับครึ่งนะคะ แล้วมันจะอ้อมไปด้านหลังแบบนี้ นี่ค่ะ มันจะอ้อมมาด้านหลังแบบนี้เพราะฉะนั้นฝั่งด้านหลังตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะนี่คืออ้อมมาด้านหลังจะทำการเชื่อมต่อกับดอกตัวนี้จุดนี้ตรงนี้จะเป็นช่วงหน้าอกช่วงลำตัวนะคะ มันจะเชื่อมต่อแบบนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอถักตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะถักเป็นปกตินะคะแล้วก็โซ่5 แล้วก็ลงตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ5หลัก แล้วก็โซ่5นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้านับนะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่1มามุมที่2มุมที่3ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ x ตรงนี้แล้วก็โซ่5แล้วก็มา x โซ่5แล้วก็มา x x ตรงนี้ นี่ค่ะต่อไปเราจะถัก มุมนี้ กับอีกมุมนี้นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเชื่อมต่อ โดยการที่เราจะพับ นะคะ พับตรงนี้นะคะลงมา แล้วเราจะพลิกกลับมาอย่างนี้เลยค่ะเราจะเชื่อมต่อ จุดนี้นะคะ1 2 3แล้วก็4ตัวที่4จะเป็นตัวที่มันเชื่อมหากันอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทั้งหมด4จุด ตรงนี้ก็ลงไป5หลักเลยค่ะ แล้วก็โซ่2นะคะ จากนั้นเราก็มาเชื่อมจุดแรกเลยค่ะ <coughs> จุดแรกตรงนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้5หลัก แล้วก็ x แล้วก็โซ่2แล้วก็ไปจุดที่2นะคะ ตรงที่ระบุไว้ตอนแรกนะคะ จากนั้นก็มาจุดที่3 จุดที่4ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้น5หลักก่อนนะคะ2 3 4 5แล้วก็โซ่2ไว้เลยค่ะ จากนั้นจุดสุดท้ายจะเป็นจุด ที่เป็นตรง3มุมตรงนี้เลยค่ะแทงเข้าไปตรงกลางเลยค่ะ เชื่อมต่อขึ้นมาแล้วก็โซ่2แล้วเราก็มาถัก5หลักที่เหลือตรงนี้นะคะ แล้วก็มา x ค่ะอันนี้ก็สิ้นสุดที่เหลือเราก็ถักปกติเลยนะคะ5หลักก็โซ่5เลยค่ะตรงนี้ ค่ะแล้วก็มา x ตรงนี้ แล้วก็จบงานนะคะปิดงานตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ขอตัดไหม นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะว่าเป็นลักษณะยังไง นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้จะเป็นช่วง แขนเนี่ยค่ะจะเป็นช่วงแขน จุดสุดท้ายที่เราต่อจะเป็นตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะจุดนี้ หลังจากที่เราต่อตรงนี้มาเสร็จแล้วจุดสุดท้ายก็คือตรงนี้ค่ะตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็มาตรงมุมตรงนี้ นี่นะคะ เราก็ได้ส่วนแขนฝั่งนี้มาแล้วนะคะ